ได้แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่นะคะนี่ สิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย มันคือพลังงานโดยรวมอย่าเพิ่งไปอินกับมัน เพราะกองนี้นะคะไม่ใช่แค่ดวงของคุณเพียงคนเดียว แต่เป็นดวงของใครหลาย ๆ คนที่เปิดเข้ามาดูต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะแล้วก็ขอบคุณการกดไลค์การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะ แล้วก็หากใครทำสแตมป์ให้กับเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมด 5 กองให้เลือกนะคะ กองแรกเลยนะคะ ก็คือกองน้อง อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ แล้วแม่ก็เลือกกองนี้ กองน้องแฟนตาซีค่ะ กองที่2นะคะก็คือซอมบี้ค่ะ กองที่3มายา กองที่4นะคะก็คือน้องแบล็คค่ะหรือเมจิกนะคะกองน้องเมจิกนะคะแล้วกองที่5ก็คือไวเวอร์ซ่านะคะ ให้เลือกทั้งหมด5กองค่ะ กองแรกนะคะแฟนตาซีกองที่2ซอมบี้กองที่3มายานะคะ กองที่4นะคะเมจิกและกองที่5ก็คือไวเวอร์ซ่านะคะ เมื่อเลือกแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ กองแรกก็คือกองน้องเลดี้นะคะไม่ใช่น้องเลดี้ทุกทีกองน้องแฟนตาซีนะคะ กองนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันน้องนะคะว่าการกองน้องแฟนตาซีเนี่ย สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นะคะ จะสมหวังหรือไม่ขอเป็นตัวแทนกองน้องแฟนตาซีนะคะ ขอดู energy ของคุณนะคะณเวลานี้ <coughs> energy และความคิดของคุณณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างคะกองน้องแฟนตาซีค่ะ ใบแรกเลยนะคะเป็นอัศวินถ้วยค่ะ Knight of Cups นะคะ ใบที่2นะคะเป็น Two of Pentacles Reverse ใบที่3นะคะเป็น Two of Swords Reverse นะคะ ใบที่4นะคะเป็น The High Priestess ใบที่5นะคะเป็น Ace of Pentacles ค่ะนะคะสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ก็คือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็มีพลังงานของวันเสาร์ ณ เวลานี้คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะว่าเป็นไพ่ของอัศวินถ้วยฮะ เหมือนแบบบ่มอารมณ์ของตัวเอง หรือในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าณเวลานี้ฉันต้อง happy บอกตัวเองว่าต้อง happy ต้อง happy ต้อง happy แม้ว่า ในใจของคุณเป็นไพ่2เหรียญ reverse และเป็นไพ่ของ Two of Pentacles reverse ในใจของคุณมันอาจจะเป็นแบบ คนที่ไม่ได้มีความมั่นใจว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จไหมแต่จะต้องบอกให้ตัวเองเชื่อมั่นว่าฉันจะต้องสำเร็จฉันต้องสำเร็จและ energy บางครั้งก็มีความเบื่อมีความหมด passion เป็นไพ่8เหรียญ <coughs> มีความหมด passion มีความเบื่อหรือลักษณะที่แบบว่าคุณทำงานอะไรที่มัน วน routine เดิมวน loop เดิมๆแต่ถามว่า มันเบื่อถึงขั้นจะไม่อยากทำไหมมันไม่ใช่มันเบื่อแบบเราอยากได้ดีกว่านี้เราอยากทำอะไรให้มันดีกว่านี้สิ่งหนึ่งเลยในอาชีพที่คุณหยิบจับอันเนี้ยถ้าไม่ใช่หมอดูคือครูบาอาจารย์หรือคนที่ทำแผนกเกี่ยวกับเซลล์หรือการติดต่อสื่อสารซึ่งแม่กำลังมองว่า ณ <coughs> เวลานี้พยายามบอกกับตัวเองว่าให้มีความสุขกับมันพยายามบอกกับตัวเองว่ามันจะต้องสำเร็จแม้ว่าในใจตัวเองจะไม่มีความเขาเรียกอะไรไม่มีความคิดว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ นะคะสิ่งหนึ่งเลยค่ะ <coughs> อุปสรรคในความคิด คืออะไร เป็นไพ่สองดาบเห็นปะความไม่แน่ใจอะความโลเลเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งอะเวลาคิดจะทำอะไรให้ทำเลยไม่ต้องกลัวหรอกว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่ให้ทำเลยก่อนทำเลยทำให้เต็มที่แล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะปรับปรุงหรือแก้ไขตรงไหนนะอย่าไปกลัวมันทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคืออะไรคะแป๊บนึงนะคะ โอเคต่อค่ะเมื่อกี้มีคนโทรมาสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะคืออะไรสิ่งที่คุณปรารถนาคืออะไรขอดูหน่อย สิ่งที่คุณปรารถนาเป็น Empress คุณอยากให้ตัวเองสุขสบายคุณไม่อยากให้ตัวเองลำบากเหมือนแต่ก่อนคุณไม่อยากให้ตัวเองเศร้าคุณอยากจะบอกตัวเองว่าคุณอยากจะก้าวข้ามผ่านความขี้เกียจ สิ่งที่คุณมีคือการตั้งต้นใหม่ๆนะคะเป็นการตั้งต้นใหม่ๆหลังจากที่หลายๆอย่างในชีวิตของคุณอ่ะมันเหนื่อยมามากแล้วอ่ะ คุณไม่เคยหยุดนิ่งนะกับในเรื่องของความคิดแต่คุณหยุด ในเรื่องของการกระทำ บางครั้งอะคนที่เลือกกองเนี้ยมันมีความไม่แน่ใจกับตัวเองแต่ก็พยายามนะแบบว่าบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าเสมอ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันผ่านมาคุณไม่อยากไปจมอยู่กับมันแล้ว Empress มันคือความสุขสบายค่ะความปรารถนาของคุณในเรื่องของการเงินในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความคิดและสิ่งที่เรียกว่าชื่อเสียงหรือในลักษณะที่แบบฉันจะต้องดีกว่านี้ฉันต้องก้าวไกลมากกว่านี้คุณวางแผนอะไรไว้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดร้านใหม่นะคะในเรื่องของการเรียนต่อหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำให้ตัวเองมีเงินมากขึ้นทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมากกว่าที่เคยมีนะคะด้านความรักถามว่าคุณสนใจไหมคุณไม่ได้สนใจอ่ะมันเป็นไพ่7ดาบ แม้ว่าคุณจะแบบ มีความแบบอยากมีความรักบ้างแต่คุณไม่ได้โฟกัสกับมันคุณโฟกัสกับงานคุณโฟกัสกับเงินและโฟกัสกับความสุขของตัวเอง ถามว่า <coughs> คุณจะสมปรารถนาในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ไหม ใช้ความพยายามหน่อย สมปรารถนาแน่นอน แต่เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าคือ ความพยายาม ความสร้าง passion The Devil ในตำแหน่งนี้มันคือคุณจะต้องต่อสู้กับด้านมืดหรือด้านอารมณ์ของตัวเอง เช่นความขี้เกียจต่างๆ รวมไปถึงอะไรที่แบบว่า ความท้อแท้ ความเหนื่อยหน่าย เห็นปะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อัศวินดาบ แม้ว่าเส้นทางของคุณมันไม่ได้สวยหรูเหมือนคนอื่น แต่แม่บอกเลยว่าคุณทำงานหนักใช่ไหมคุณทำงานหนักคุณแบกรับอะไรไว้เยอะแยะมากมาย แต่ประสบความสำเร็จแน่นอน Judgment มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ มีคนคอย support คุณรอบข้างคุณประสบความสำเร็จและเป็นไพ่เก้าถ้วย ไม่นานคุณจะรวย คุณจะ happy กับสิ่งที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้นะคะ ไม่นานนี้เลย เพราะว่าเป็นไพ่ King ถ้วย happy แน่นอนค่ะ และนี่คือเรื่องราวของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะ เส้นทางมันจะไม่ได้สวยหรูเหมือนคนอื่น มันอาจจะเหนื่อย ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก สู้กับความขี้เกียจ สู้กับความท้อของตัวเอง หรือลักษณะสู้กับความไม่มั่นใจ แต่บอกเลยว่า 10 10 10 อนาคตคุณรวยแน่นอนค่ะ และนี่คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองน้องแฟนตาซีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเคค่ะ กองที่ 2 น้องซอมบี้นะคะ <coughs> วันนี้ที่ไม่เห็นหน้าเพราะว่าแม่ไม่สบายนะ มีน้ำมูกนะ คือนอนไม่พอแล้วก็ตากฝน ขอเป็นตัวแทนกองน้องซอมบี้ด้วยค่ะ ขอเป็นตัวแทนกองน้องซอมบี้ ขอดู energy และความคิดของคุณนะคะ Energy และความคิดของคุณนะคะ เป็นไพ่ Justice <coughs> Judgment โอ้โห Justice Judgment Two of Wands Empress และเป็นไพ่ของ Ace of Pentacles เหนื่อยอะไรอ่ะคุณลูก ใครบางคนคือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกับมังกร คนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์ วันจันทร์ และวันอาทิตย์ คุณกำลังมีความคิดที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของชีวิตจัดแจงระบบต่างๆ การ manage ต่างๆกำลังรอโอกาสกำลังรองานใหม่ หรือในลักษณะที่เรียกว่ากำลังวาดฝันอนาคตอาจจะอยากเรียนต่อ อยาก take course สั้นๆ รวมไปถึงคุณอยากจะมีเงิน8เหรียญคุณอยากจะมีความมั่นคงไม่พอแต่ฉันอยากจะมีเงิน ฉันอยากจะมีแบบ หน้าที่ความรับผิดชอบที่ดี Energy รอเรื่องราวบางอย่าง เหมือนกำลังจะเคลียร์ตัวเองออกจากสิ่งเดิมๆ loop เดิมๆ ถ้ามองในมุมมองของความรัก คุณกำลังบอกตัวเองว่าไม่ควรจะไปต่อกำลังชั่งใจ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี กับหลายเรื่องแต่มันจะเน้นในเรื่องของสภาวะหัวจิตหัวใจ หรืออารมณ์ที่เรียกว่าความรู้สึกนึกคิด emotional ของคุณอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในช่วงนี้คือไพ่ของ Six of Swords Reverse คือความไม่กล้าที่จะก้าวทำรอโอกาสรอให้มีอะไรดีๆเข้ามาแต่ไม่กล้าคว้าโอกาสหรือไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะความกลัวในเรื่องอะไรหนึ่งดาบการตัดสินใจและ แปดไม้เท้า <coughs> คือโทษทีค่ะอารมณ์ของคนไม่กล้าก้าวข้าม เรื่องราวเดิมๆไม่กล้าก้าวข้ามให้มันไปสู่ความใหม่ มันเลยจมอยู่แบบนี้ เหนื่อยไหมไม่ได้เหนื่อยท้อไหมมีท้อบ้างแต่เป็นอารมณ์ที่แบบว่าเมื่อไหร่เราจะสำเร็จถามตัวเองแต่ไม่กล้าก้าวอ่ะ ชักเขย่อตัวเองชักเขย่อไปชักเขย่อมารวมไปถึงความสัมพันธ์ด้วยคือแบบฉันควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้หากใครรองานใหม่รอฟ้าเปิดจะไปบินไปทำงานต่างประเทศเรียนต่างประเทศมันเป็นอะไรทำนองนั้น ความรู้สึกแบบวนลูป เหนื่อยนะทีนี้เรามาดูความปรารถนาของคุณคืออะไร สิ่งที่คุณปรารถนาคืออะไรคะอ๋อโทษทีค่ะ <coughs> สิ่งที่คุณปรารถนาคืออะไรคะ หนึ่งไม้เท้าคุณรองานใหม่จริงๆนะคุณรอโอกาสใหม่ๆคุณอยากให้ชีวิตของคุณตื่นจากความฝันร้าย Three of Swords อนาคตร้านรวงบางคนอยากจะเปิดร้านมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเอง Six of King of Swords จริงๆด้วยการงานที่มั่นคงการขยับขยายการสอบแบบว่าเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งในลักษณะที่เรียกว่า Six of Pentacles อยากมีเงินที่มันแบบจ่ายโดยที่ไม่ต้องมากระเบียดกระเสียดอยากมีเงินที่แบบ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องการอยากให้ครอบครัวสบาย อยากมีอะไรดีๆในชีวิตรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ เห็นปะคุณอยากแต่งงานหรือแม้กระทั่งคุณแบบอยากจะมีครอบครัวที่ดีอยากให้บางคนอยากจะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมทำนองนั้นถามว่าสิ่งที่คุณหวังเอาไว้จะสมปรารถนาไหม โห Five of Swords สู้หน่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วนี้นะคะแต่ทีเนี้ยคุณจะมีโชคดีด้านการเงินเหมือนกับคุณไปทำบุญแล้วไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือในลักษณะมีคนหยิบยื่นเงินมาให้หยิบยื่นโอกาสมาให้แต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถามว่าสมหวังไหมสมหวังแต่เป็นการสมหวังที่แบบว่าจะต้องคอยให้คนอื่นช่วยเหลือหรือในลักษณะที่สมหวังแต่ใช้ระยะเวลานานยาวนานเป็นไพ่เดอะมูนต้องบอกเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไต่ก้าวนะคะซึ่งอันดับแรกที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านคือ emotional ของคุณอารมณ์ก้าวถ้วยขึ้นมาคุณกอดตัวเองไว้เห็นไหมคุณจะต้อง ก้าวข้ามผ่านความกลัว ก้าวข้ามผ่านความกลัว ก้าวข้ามผ่านอะไรที่เรียกว่าอดีตที่ฝังใจ ถ้าก้าวข้ามเมื่อไหร่ดูซิไพ่เป็นยังไง เป็น King of Cups สำเร็จมีความสุข รวย รวย King of Swords เด่นดังรวยมาก ก้าวข้ามผ่าน ปลุกเสือในตัวคุณ ปลุกยักษ์ในพลังของคุณ ปลุก energy บวก positive จะดีมาก เนี่ย ดูสิ The Star The Star เฮงมากคุณลูก ก้าวข้ามผ่านก่อน แต่ถามว่าใช้ระยะเวลายาวนานไหม ก็นานพอสมควร แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแล้วก็จะมีคนคอยหยิบยื่น แต่คุณต้องคว้าโอกาสอันนั้นเอาไว้นะคะ คุณจะสมปรารถนา แต่ช้าหน่อย ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อย ๆ กิน และนี่คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองน้องซอมบี้ก้าวข้ามผ่านความกลัวนะ เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งมันไปซะนะ เนี่ยไพ่บอกเลย The Fool ทำตามใจของตัวเอง สบายสบายชิวๆอย่าเกร็งแล้วจะดีนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กองที่3นะคะ กองน้องมายา สิ่ง <coughs> ที่คุณปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ขอเป็นตัวแทนกองน้องมายานะคะ ขอดู energy และความคิดของคุณด้วยค่ะ Hangman อ่ะ ดูไพ่บางคนอยากเห็นไพ่ กองนี้สวยนะ ซื้อได้นะ Hush Tarot นะคะ Hangman นะคะ Ace of Cups อยากจะ move on นะเนี่ย Page of Swands ตอนนี้เหนื่อยกับเรื่องราวเดิมๆ โอ้โห Six of Swords แล้วก็เป็นไพ่ของ King of Swords Reverse เหมือน <coughs> ตอนนี้ energy แบบ หมด passion อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไร อยากจะเคลียร์พลังงานลบในหัวใจของตัวเอง มีความเครียดความกังวลในเรื่องของการงาน รวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกำลังถามตัวเองอยู่อย่างหนึ่งว่าแบบไอสิ่งที่ทำนั้นน่ะ มันจะทำให้เรามั่นคงไหม ไอสิ่งที่ทำนั้นน่ะ มันจะทำให้เราแบบ โตไปมากกว่านี้ไหม รวยไหม หรือในลักษณะที่แบบ มันคุ้มค่าแค่ไหนกับการเสี่ยงในครั้งนี้ รวมไปถึงในลักษณะคนบางคนถ้าเป็นนักศึกษาก็คือแบบอยากจะเปลี่ยน sec อยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิต อยากจะเปลี่ยนสถาบันการเรียนหรืออยากจะเปลี่ยนคณะ รวมไปถึงกำลังกังวลว่าไอเวทีของเราอะไอทางของเราเนี้ย เส้นทางเนี้ย มันใช่ทางของตัวเองหรือเปล่านะฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองเห็นจากหน้าไพ่มันเป็นไพ่ของ Nine of Pentacles บางครั้งก็ขี้เกียจบางครั้งก็ขยัน บางครั้งก็ท้อ บางครั้งก็เหนื่อย <coughs> คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเครียดเรื่องอะไรดี แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เครียดมากคือตัวเอง ยังไม่รู้หัวใจตัวเอง ว่าต้องการอะไร เหมือนคนที่แบบ ถ้าเป็นความรักก็แบบ ฉันรักคนนี้จริงๆหรือเปล่า หรือแบบฉันชอบสิ่งที่ฉันทำหรือเปล่า หรือสิ่งที่ฉันทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการใช่ไหม ทำนองนั้น อุปสรรคในเรื่องของความคิดของคุณ ปัญหานะคะ มันคือไพ่ The Devil ความสับสน อารมณ์ขี้เกียจรวมไปถึงแบบ ความที่ตัวเองอ่ะมีสองด้านอ่ะ ด้านมืดกับด้านสว่าง ทุกครั้งเวลาที่ทำอะไรเนี่ยจะถาม จะมีเสียงพายกระซิบ feel อย่างนั้นแบบว่า อย่าทำเลย ทำไปสิ อย่าทำ ทำไปสิ อยากจะให้เห็นหน้าคุณแม่มากเลยอะ แต่แบบตอนนี้คือหน้าไม่สบายอะป่วย ก็พยายามอัดคลิปให้นะครับ ทำนองนั้น มีด้านมืดกับด้านสว่างเถียงตัวเองอยู่ ทีนี้ความปรารถนาของคุณคืออะไรคะ <coughs> คุณอยากหลุดพ้นอะ ห้าเหรียญ reverse คุณอยากหลุดพ้นกับอดีต คุณอยากแค่หวังว่าตัวเองอะ จะมีชีวิตลมหายใจและสู้ไปกับปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นไพ่ของสองถ้วย บางคนอยากมีความรักที่ดี อยากมีใครสักคนหนึ่งที่ฟัง แล้วก็นำพาตัวเองไปไพ่อัศวินถ้วยให้มีความสุข ตอนนี้แสดงว่าคุณกำลัง ทำหาความสุข ทำหาสิ่งที่ต้องการ และทำหาสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณ เนี่ย คุณต้องการแบบนั้น คุณต้องการพื้นที่ คุณต้องการความสุข ตอนนี้เหมือนไม่ได้มีความสุขมาก ถามว่าต้องการเงินไหมคิงเหรียญ ต้องการเงิน ต้องการความสะดวกสบายทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์ และอยากจะมีพื้นที่ อยากจะมีบางอย่างที่โชว์ศักยภาพ ความปรารถนาคือ ฉันอยากเป็นคนเก่ง ฉันอยากรู้ว่าฉันต้องการอะไร แล้วถามว่าความ หรือแบบ ฉันอยากจะมีทิศทางแนวทางเป็นของตัวเอง อยากจะมีอาชีพหรือตามความฝัน อาจใช้คำว่าทำตามความฝันที่ตัวเองมี ถามว่ามันจะสำเร็จไหม The Magician เชื่อมั่น คุณเก่งมาก คุณต้องเชื่อมั่นและจะสำเร็จ แม้ว่าหนทางมันจะดูยาวไกล มันเหมือนเลื่อนลอย Two of Swords แต่ถ้าคุณมี3ถ้วย คุณเชื่อมั่นมั่นใจ คุณขอคำปรึกษา แม่มองว่าคุณจะสำเร็จ อย่าขี้เกียจเป็นพอ 4ดาบ อย่ามองว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง อย่ามองว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ จงเชื่อมั่น The Lover คุณจะ happy และ success กับมัน และคุณจะสำเร็จ The Tower ในไม่ช้านี้ แต่จงทลายหอคอย กำแพงแห่งความไม่เชื่อมั่น และความไม่ศรัทธาในตัวเองนะคะไพ่บอกแบบนั้น ถ้าคุณทลายกำแพงตรงนั้นได้ บอกเลยว่าคุณจะเป็น10ถ้วย คุณจะ happy success perfect อยู่ในชีวิตของคุณ ถามว่าระยะเวลายาวนานไหม อยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะ ควีนถือไม้เท้าสู้กับตัวเอง สู้กับด้านมืดของตัวเอง สู้กับความไม่ศรัทธาในตัวเอง แล้วคุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และนี่คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองน้อง <coughs> กองที่2ก็คือกองน้องมายาค่ะ โทษทีกองที่3 4กองน้องมายา ขอโทษนะคะ เบอร์ไหมเบอร์ยาแก้แพ้แล้วเนี่ย กองน้องมายานะคะจะบอกเลยว่าสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ โอเค กองที่4ไม่งงแล้วไม่งงแล้ว เมื่อกี้คืองงเบอร์ยาแก้แพ้ไปตั้งสติล้างหน้ามา กองที่4นะคะ กองน้องเมจิก นะแมจิกหรือกองน้องแบล็คของเรานะฮะ โอ้โห แป๊บนึงนะคะ <coughs> เห็นไหมว่าแบบ โดนฝนนะแล้วแบบนิดนึงอะเนาะ โอเคนะคะกองน้องเมจิกนะคะ เรามาดูกัน ขอดู energy และความคิดของคุณด้วยค่ะ The Star ให้เห็น Princess of Swan Prince of Swan นะคะ โอ้ The Tower นะคะ นี่เพิ่งออกจากงานมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ Justice Justice โทษทีค่ะ Ace of Swan โห แป๊บนึงนะมีไอติมมากินไหม ได้ยินเสียงไหม Nestle ไอศครีมเนสเล่มาแล้ว มาเลย อร่อยจัง โอเคมาต่อ ใครที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันจันทร์วันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ Energy และความคิดตอนนี้มันสับสน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เหมือนพยายาม healing ตัวเอง พยายามบอกกับตัวเองว่าฉันอย่าเหนื่อย ฉันอย่าท้อ ฉันอย่าพัง บางคนก็มีการทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับครอบครัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการออกจากงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปับกำลังรองานใหม่กำลังรอเรื่องราวดีๆให้เข้ามาในชีวิต ท้อแท้เหนื่อย เหมือนชีวิตหมดความหวังเป็นไพ่ของ Princess of Swords มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เรื่องเครียด energy ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้า สับสน แต่บอกอะไรไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นภาระของคนอื่นทำนองนั้น เหนื่อยจริงๆค่ะ ซึ่งอุปสรรค คือไพ่ The World ด้วยความที่คุณเป็นโลกส่วนตัวสูงและเป็น The World Reverse มันจึงทำให้คนอื่นเข้าถึงยากและคุณไม่กล้าคุณไม่พูดอ่ะ เวลาคุณมีปัญหาคุณเป็นคนไม่พูด คิดอะไรบางทีก็ไม่พูด แต่ถามว่าชอบความชัดเจนไหมชอบความชัดเจน ชอบความเคลียร์แต่ไม่พูดงงเหมือนกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่หนักอึ้ง เป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ หรือไม่อยากให้คนรอบข้างนั้นมาเครียดกับคุณเลย คุณจึงเป็น Hangman ได้แต่เก็บนิ่ง เก็บซ่อนในความรู้สึกเอาไว้ เหนื่อยมากๆเลยนะ ในหลายๆอย่างงานเงินรักเหนื่อยมากกองนี้ ขอดูคำปรารถนาของคุณหน่อยค่ะ แรกเลยคุณไม่อยากเหนื่อย King of Pentacles คุณอยากมีเงิน คุณอยากมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอยากให้ปัญหาหลายๆอย่างมันจบ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือมีความเครียดไมเกรนนะฮะ อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ The Magician ขึ้นมา อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งให้ใครมาช่วยเหลือคุณให้หลุดพ้นจากปัญหาในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของหนี้สิน การฟ้องร้อง การเป็นคดี รวมไปถึง การเคลียร์ปัญหาที่มัน ระยะยาวเป็นไพ่ของ7ดาบ บางคนตกอยู่ในสถานะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ความสัมพันธ์ที่มันทับซ้อน คุณอยากจะเคลียร์ทุกอย่าง อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเกิดใหม่ อยากจะกำเนิดใหม่ อยากจะเป็นคนใหม่ ไม่ได้ว่าอยากจะเป็นคนดีดีเดย์แต่อยากจะเป็นคนใหม่ อยากจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง มันเหนื่อยเหลือเกินค่ะคุณแม่ขา ถามว่าคำปรารถนาของคุณจะสมหวังไหม สมหวังสิ Ten of Cups สมหวังเพราะว่าคุณยังมีสังคมดีๆ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ แต่ณเวลานี้ต้องผ่อนคลาย Six of Pentacles บางไพ่มาอาจจะแนะนำให้สวดมนต์ทำบุญ แต่ถ้าไม่มีเงินก็สวดมนต์ก็ได้นี่ ภาวนานะคะ และพยายามบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี มองโลกให้เป็นความสุขก่อนอันดับแรกจงสร้างความสุขให้กับตัวเอง Temperance รักษา balance อารมณ์ รักษาสมดุลในเรื่องของความคิด อย่าคิดเยอะอย่าคิดแยะ เรารู้อยู่แล้วไพ่มาบอกว่าอะไรดี ก็จงเดินเข้าไปหาความดีซะ อะไรไม่ดีก็จงถอยออกมาสำเร็จไหมย้ำอีกนิดนึงสำเร็จ แต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เด็กถือเหรียญอันเนี้ย มันเป็นอารมณ์ที่เรียกว่า คุณต้อง อยู่กับตัวเองแล้วไถ่ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะแก้ไขก่อน และพยายามให้เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา พยายาม balance พยายาม balance อารมณ์ และมองโลกในแง่บวก Princess of Cups พยายามมองโลกในแง่บวก และสร้างพลังให้กับตัวเอง อย่าติดกับอดีต อย่าติดกับสิ่งที่เคยผ่านมา อย่าติดกับความช้ำใจ อย่าติดกับความทุกข์ใจ เมื่อก้าวข้ามผ่านเมื่อไหร่ คุณจะเป็น Princess of Pentacles จะค่อยขยับ ขยับ ขยับไปทีละขั้น ขยับไปทีละขั้นให้บอกแบบนี้ และจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ แต่คุณต้องเอ่ยปากเหมือนกันนะคะ และนี่คือเรื่องราวของคุณสำเร็จค่ะ จริงๆทุกกองมันสำเร็จหมดแหละ แต่ว่าสำเร็จต้องมีวิธีการทำถูกไหม และแม่เป็นกำลังใจให้นะ ตัดทลายความกลัว ความกังวล ค่อยๆคิดทีละเรื่อง อย่าทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กองสุดท้ายกองน้องไวเวอร์ซ่านะคะ เรามาดูกัน สิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่ ขอดู energy ของคุณค่ะ และความคิด ขอไปตัวแทนกองน้องไวเวอร์ซ่านะคะ King of Swords มีภาระเยอะจังเลย Three of Wands Ace of Pentacles King of ไม่ใช่สิ Knight of Swords และเป็นไพ่ของ Five of Swords Reverse ใครบางคนในที่นี้คือชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุดิน พฤษภกับมังกร คุณเหนื่อยกับการทำให้คนอื่นเขายอมรับคุณ และคุณเหนื่อยกับการที่ จะต้อง present หรือแสดงความเก่งให้คนอื่นเขายอมรับ ถามว่าณเวลานี้มันเป็นณเวลาที่คุณเผชิญปัญหาหลายๆสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาระในเรื่องของการเงิน ภาระในเรื่องของการงานครอบครัวหรือการแบกความทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์ เจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย รวมไปถึงช่วงนี้ตั้งตาทำมาหากินนะคะ มีไอเดีย มีโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ต้องนำเสนอหรือแบบต้องให้คนอื่นเขายอมรับคุณก่อนนะคะ คุณเหนื่อยกับความคิด คุณพยายามเฝ้าดู กับต้นไม้หรือเหรียญหรือการกระทำของคุณว่ามันจะส่งผลเป็นยังไงบางคนกำลังเก็งกำไรในเรื่องของการค้าขาย รอเงินปันผล หรือแม้กระทั่งในเรื่องที่แบบว่า อนาคตมันจะเป็นยังไง คุณกำลังมองดูและค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับชีวิต แม้ว่าคุณอยากจะให้มันเร็วก็ตาม บางครั้งเรื่องบางเรื่องมันไกลตัว มันอาจจะไม่ได้สมหวัง เด็กถือเหรียญหัวกลับ แต่คุณก็ยังรอใครบางคนรอเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต อุปสรรคของคุณคืออะไร คือความไม่กล้า อัศวินถ้วย reverse คือความกลัว ความกลัวของในเรื่องของการที่จะเผชิญ คำตอบนั้นๆ จึงทำให้คุณอยู่กับที่ ความพยายามของคุณมันลดน้อยลงทุกๆวันเหมือนไฟที่กำลังมอด แม้ว่าคุณจะเข็นตัวเองแค่ไหน แต่อย่างว่าเนาะเวลาที่มันแบบอยากให้คนอื่นยอมรับอะ แล้วถูกไม่ถูกการเขาเรียกว่าถูกการไม่ยอมรับ มันจะเหนื่อย แม้ว่าเราทำดีแทบตายสุดท้ายมันเข้าตัวเอง มันไม่ได้เข้าคนอื่นเลย แต่คุณก็จะพยายามต่อไปคุณบอกว่าวันหน้ามันยังมีอยู่เสมอ ทีนี้เรามาดูความปรารถนาของคุณคืออะไร คุณอยากให้คนอื่นยอมรับคุณ คุณอยากมีหน้ามีตาหรือในลักษณะเอาชนะ คนที่สบประมาทคุณ คนที่เคยให้ร้ายคุณ คนที่เคยดูถูกคุณ คุณต้องการโอกาส สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การเงิน ทุกๆเรื่องเลยความสัมพันธ์ คุณอยากมีเงิน คุณอยากมีความสุขสบาย คุณไม่อยากจม หรือคุณไม่อยากจนเหมือนในสิ่งที่ผ่านมา Temperance คุณอยากแฮปปี้มากๆ อยากเรียนต่อ อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง แล้วถามว่ามันสำเร็จไหม สมปรารถนาไหมคะ ทำไมจะไม่สมปรารถนาสี่เหรียญ Hierophant มีเสียงสีคอช่วยเหลือ แต่คำว่าสมปรารถนาของคุณนะคะ คุณจะต้องสู้กับมัน สู้กับอะไร สู้กับตัวเอง ไม่ต้องสู้กับคนอื่น ไม่ต้องไปสนใจใคร ไม่ต้องฟังคำใคร และจงสร้างความฝัน แบบที่คุณเคยฝัน ฝันที่แม่ฝัน ฝันเอาไว้ทำอะไร ฝันอะไรให้ทำตามนั้นซะแล้วคุณเป็น The Sun นะ คุณจะสำเร็จมัน ในไม่ช้านี้ แต่ต้องกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านโดยที่ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะ และจะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการลงทุน การรออะไรบางอย่าง ธุรกิจของคุณจะเติบโตขึ้นมาเป็นไพ่ The World เห็นไหม แม้ว่าอุปสรรคมันจะมี แต่อย่าให้ไฟ มอดลงก็แล้วกันสร้าง passion ซะ สร้างแรงบันดาลใจสร้างความฮึกเหิมนะคะ และนี่คือกองสุดท้ายน้องไวเวอร์ซ่าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณการกดไลค์การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่นะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวและมาที่ nomsweetwitch563556 ค่ะ ฝาก Subscribe ทำ time stamp อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็ไปถึงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เห็นหน้ามุมหลังบ้านของแม่อีกเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย